ตัวใหญ่โพดใหญ่โพด อืมแซ่บมันแซ่บโพดแซ่บโพดซะเนาะหนึ่งปลาเนี่ย ไม่หอดผักอืม อืมคำแพงอยากกินเร็วขอนอนลูก อืม ม่วนผักลงแซ่บหลายขอนอนลูกหลานคำแพง อืมอืมอืมแซ่บเลยเนาะ กินแล้วล่ะกินแล้ว งงบ่เมืองมันมีกินในเบื้องนี่ อืมแซ่บลูกแซ่บอืมอืมแซ่บลูกแซ่บแล้วอืม จำแก้วพุ่นแก้วพริกผงแก้วแมงดาอีหลามักอันไหน อืมกินลูกกินกินจะไงเว้ย อืมโอ้ยจำแก้วเป็นสิลูกบ่ำแซ่บบ่
แซ่บหลาย
เอ๊เก่งมากอืมเดี๋ยวขนมเซเว่นก็มานะคะ มักหัวป่าบ่ เอาตาป่าบ่ จกลึกไปลูก ตุ้ยเขาเป็นไง เออนั่นแหละอืมดีใจไร เลิศอืมกินผักไหมคะ อืมม้วนลงไปลูกอืม มาอืมจับไร โอ้ย โอ้ยตาปลาหายแล้ว เดี๋ยวเพิ่งมันมีจักตาเอ้ยทางนี้ก็มี ยกลงไปเลยบุ่ม เออจังสันละลูก แม่ จะได้โตไวๆ เพราะว่าเราจะทำงานหนักแล้วสิบสี่ก็เปิดวงแล้วค่ะ อืม โอ้ยชื่นใจมามีจังเลยกินข้าวเยอะๆลูก นี่แก้วคุยบ้ามลงไป เอาเอา <laughs> นี่หัวปลานี่ใส่จานเลยบัดดูดแล้วมันลูกอยากยิงยิงกินเลยกินให้อร่อยค่ะ นั่นละ อีสานขนาดแท้เฮา คักคักคัก กินลูกกิน
เอออยู่ในการจัดส่งอยู่ นี่ว่ามันสิทันบ่ล่ะลูกเอ้ยซั้นดอก เขาเลยว่าทันซั้นนะ เอาไปไว้ท่ากลางนอน ห่ามันมียุงมีหยังก็บอกบ่ถูกซั้นดอก สิเสื่อพับจักผืน สองพับ
อีเกิ่งเดือนดาวผู้สาวตำข้าวผู้เฒ่าเป่าแคนตั๊กแตนเป่าปี่ กุดจี่ไถนาแมงคามตกบ้านเด็กน้อยผีว่าราคากันตด
กล่อมไผบอกให้กล่อมมีกล่อมเจ้าของรับจังเลยกล่อมมีเพีย
นอนซาผู้เฒ่ามันสิร้องเพลงบ่ได้กอดหน่อยอืกอด
กอดดีๆถ้าสิกอด
กอดหน่อยเฮ้ยตายแล้วมามีก็ค่อยๆจำทีละท่อนสิคะ ค่อยๆจำไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าจำได้แล้วก็ไปอีกท่อนหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่จะมางอแงเหมือนหนูนะคะ
อืม
<laughs>
<laughs>
มามีร้องเพลงไม่ได้เมื่อเช้างอแงเลยค่ะ
มันมันซีเรียสนะลูก มันมีซีเรียสมากเลยแบบจำท่อนเพลงไม่ได้นั่งร้องไห้เงี้ยเงี้ยเงี้ย
<laughs>
ปัดกวาดเช็ดถูปัดกวาดห้องเราสะอาดเราอยู่สบายโรคร้ายประกันตายหมดสะอาดหมดจดอยู่เย็นเป็นสุขสะอาดหมดจดอยู่เย็นเป็นสุข ถูเข้าไปเอาถูเข้าไปเออ ทำแล้วก็ต้องถูค่ะเออเก่งมากเออเออ นี่โอ้มันออกจริงๆด้วยเลิศ